ฝูงมดกับแอปเปิลชิ้นใหญ่ ณ ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีอาณาจักรมดที่ขยันขันแข็งอาศัยอยู่อย่างสงบสุข มดทุกตัวต่างช่วยกันทำงาน แต่มีมดหนุ่มตัวหนึ่งชื่อกล้าที่แข็งแรงที่สุดในรัง เขาเชื่อว่าตนเองสามารถทำทุกอย่างได้สำเร็จด้วยตัวคนเดียว โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร วันหนึ่งมีแอปเปิลสีแดงสดชิ้นใหญ่ หล่นลงมาใกล้กับรังของพวกมัน กลิ่นหอมหวานของมันทำให้มดทุกตัวตื่นเต้น แต่มันก็ใหญ่เกินกว่าที่มดตัวใดตัวหนึ่งจะเคลื่อนย้ายได้ ท่านผู้เฒ่าปัญญามดที่ฉลาดที่สุดจึงเรียกประชุมมดทุกตัว ข้าแข็งแรงที่สุด เดี๋ยวข้าจัดการเอง กล้าพูดอย่างมั่นใจ เขาพยายามดันและดึงแอปเปิลชิ้นยักษ์ด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มี แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามหนักแค่ไหนแอปเปิลก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย จนในที่สุดกล้าก็เหนื่อยหอบและท้อแท้ใจ ท่านผู้เฒ่าปัญญาเดินเข้ามาหากล้าที่กำลังนั่งพักอย่างหมดแรง แล้วพูดอย่างใจดีว่า ความแข็งแกร่งของเจ้าเป็นสิ่งที่ดีนะกล้า แต่พลังของพวกเราทุกคนเมื่อรวมกันนั้นยิ่งใหญ่กว่า กล้าตัดสินใจร่วมมือกับมดตัวอื่นๆ ท่านผู้เฒ่าปัญญาจึงสั่งการให้มดทุกตัวเข้าประจำที่แล้วออกแรงพร้อมกัน ฮุยเลฮุย พวกมันส่งเสียงให้จังหวะและด้วยพลังของมดทั้งรังในที่สุด แอปเปิลชิ้นใหญ่ก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในที่สุด ฝูงมดก็สามารถนำอาหารมื้อใหญ่กลับสู่รังได้สำเร็จ พวกมันจัดงานเลี้ยงฉลองกันอย่างมีความสุข กล้าได้เรียนรู้แล้วว่าไม่มีใครเก่งกาจเกินกว่าพลังของความสามัคคีไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีนำมาซึ่งพลังอันยิ่งใหญ่ แม้สิ่งที่ดูยากลำบาก ก็สามารถสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจ